สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้เวลาของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ธรรมะยามว่างสบายๆ ดูซิดูกระเป๋าซิว่าเสียงโอเคใช้ได้นะคะ ค่ะ ก็ใกล้เวลาจะค่ำอีกแล้ว อาจารย์ก็มาเจอกับทุกคนทุกท่านนะคะ ในช่วงของ พระธรรมจากพระไตรปิฎกในหมวดของเปตวัตถุ ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 26 นะคะ วันนี้พระสูตรก็น่าสนใจเพราะว่าเป็น พระสูตรที่บัณฑิตเนี่ย ถวายโอวาทแก่กษัตริย์ เพราะว่ากษัตริย์นั้นนะคะบุตรเสียชีวิตแล้วก็ เศร้าโศกเสียใจ ก็เลยบัณฑิตที่เกิดเป็นอำมาตย์ ก็เลยปลอบใจกษัตริย์ เดี๋ยวเรามาฟังดูว่าบัณฑิตปลอบใจกษัตริย์ว่าอย่างไรนะคะ เข้าเรื่องเลยแล้วกันค่ะ ข้าแต่พระองค์ ผู้กันหาโคตรขอพระองค์จงลุกขึ้นเถิด จะมัวทรงบรรทมอยู่ทำไม จะมีประโยชน์อะไรแก่พระองค์ด้วยการทรงบรรทมอยู่เล่า ข้าแต่พระเกศวะ บัดนี้พระพาดาร่วมพระอุทรของพระองค์ ซึ่งเป็นดุจพระหทัย และในเนตรเบื้องขวาของพระองค์มีลมกำเริบคลั่งเพ้อไปเสียแล้ว พระเจ้าเกศวะได้ทรงฟังคำของโลหิน ยะอมาตย์แล้วถูกความโศกถึงพระพาดา ครอบงำรีบเสด็จลุกขึ้นทันทีจับพระหัตถ์ทั้งสองของกตบัณฑิตไว้มั่นแล้วทรงปราศัย จึงตรัสพระคาถามีความว่า เหตุไรหนอเธอจึงทำดุจเป็นคนบ้าเที่ยวไปทั่วพระนครทวารกะนี้เพ้ออยู่ว่ากระต่ายกระต่าย เธอปรารถนากระต่ายเช่นไร ฉันจักให้นายช่างทำกระต่ายทองกระต่ายแก้วมณีกระต่ายโลหะ กระต่ายรูปิยะกระต่ายสัง กระต่ายหินกระต่ายแก้วประการให้แก่เธอหรือว่ากระต่ายอื่นๆที่เที่ยวหากินอยู่ในป่ามีอยู่ ฉันจะให้เขานำกระต่ายเหล่านั้นมาให้เธอ เธอปรารถนากระต่ายเช่นไร คตบัณฑิตกราบทูลว่า ข้าพระองค์ไม่ปรารถนากระต่ายที่อาศัยแผ่นดิน ข้าพระองค์ปรารถนากระต่าย จากพระจันทร์ ข้าแต่พระเจ้าเกศวะขอพระองค์ได้ทรงพระกรุณานำกระต่ายนั้นลงมาประทานแก่ข้าพระองค์เถิด พระเจ้าวาสุเทพตรัสว่า ดูก่อนพระญาติ เธอจะละชีวิตที่สดชื่นไปเสียเป็นแน่ เพราะเธอปรารถนากระต่ายจากดวงจันทร์ชื่อว่าปรารถนาสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา คตบัณฑิตกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้กันหาโคตรถ้าพระองค์ทรงพร่ำสอนผู้อื่นฉันใด ขอให้พระองค์ทรงทราบฉันนั้นเถิด เพราะเหตุไฉนพระองค์จึงทรงกันแสงถึงแต่ราชโอรสที่ทิวงคตแล้ว แต่ก่อนมาแม้จนวันนี้เล่า มนุษย์หรืออมนุษย์ไม่พึงได้ตามปรารถนาว่า ขอบุตรของเราที่เกิดมาแล้วจงอย่าตาย พระองค์จะทรงได้โอรสที่ทิวงคตแล้ว ซึ่งไม่ควรได้แต่ที่ไหน ข้าแต่พระองค์ ผู้กันหาโคตร พระองค์ทรงกันแสงถึงราชโอรสที่ทิวงคตแล้ว ไม่สามารถจะนำคืนมาด้วยมนต์ รากยาโอสถหรือทรัพย์ได้ แม้กษัตริย์ทั้งหลายมีแว่นแคว้นมากมีทรัพย์มากมีโภคะมาก มีทรัพย์และข้าวเปลือกมาก จะไม่ทรงชราและไม่สวรรคตไม่มีเลย แม้กษัตริย์พราหมณ์แพทย์ สูตรคนจัณฑาลคนเทอยากเยื่อ จะไม่แก่และไม่ตายเพราะชาติของตนก็ไม่มีเลย ชนเหล่าใดไร่มนต์อันประกอบด้วยองค์หก อันพราหมณ์คิดแล้วชนเหล่านั้นจะไม่แก่และไม่ตายเพราะวิชาของตนก็ไม่มีเลย แม้พวกฤาษีเล่าเหล่าใดเป็นผู้สงบ มีตนอันสำรวมแล้วมีตบะ แม้พวกฤาษีผู้มีตบะเหล่านั้นย่อมละร่างกายไปตามกาล พระอรหันต์ทั้งหลายมีตนอันอบรมแล้วทำกิจเสร็จแล้วไม่มีอาสวะ สิ้นบุญและบาปย่อมทอดทิ้งร่างกายนี้ไว้ พระเจ้าวาสุเทพตรัสว่า เธอดับความกระวนกระวายทั้งปวงของเรา ผู้เร่าร้อนอยู่ให้หาย เหมือนบุคคลดับไฟที่ราดน้ำมันด้วยน้ำนั้นฉะนั้น เธอบรรเทาความโศกถึงบุตรของเราผู้ถูกความโศกครอบงำได้ถอนขึ้นแล้วหนอซึ่งลูกศร คือความโศกอันเสียดแทงแล้วที่หทัยของเรา เราเป็นผู้มีลูกศรคือ ความโศกอันถอนขึ้นแล้วเป็นผู้เย็น สงบแล้ว เราจะไม่เศร้าโศกไม่ร้องไห้อีกเพราะได้ฟังคำของเธอ ชนเหล่าใดผู้มีปัญญาผู้อนุเคราะห์กันและกัน ชนเหล่านั้น ย่อมทำอย่างนี้ ย่อมอย่างกันและกันให้หายโศก เหมือนเจ้าชายคตะ ยังพระเชษฐาให้หายโศกฉะนั้น พวกอมาตย์ผู้เป็น ปริจาริกาของพระราชาใด ย่อมมีเช่นนี้ย่อมแนะนำด้วยสุภาษิตเหมือนเจ้าชายคตะแนะนำพระเชษฐาของตนฉะนั้น ก็คือเรื่องนี้ เชษฐาก็คือพี่ชายนะคะ โอรสเป็นกษัตริย์พี่ชาย ได้ นอนเศร้าโศกคร่ำครวญถึงบุตร นะคะที่ตายไปแล้ว น้องชายก็เลย แกล้งเป็นบ้า ร้องไห้คร่ำครวญอยากได้กระต่าย นะคะพี่ชายก็ตกใจอมาตย์มากราบทูลพี่ชายนี้ก็ตกใจว่า น้องชายเราเป็นบ้าเพ้อไปแล้ว ก็รีบไปหาน้องชายของตนเองแล้วก็ปลอบใจน้องชายว่า เธอเสียใจอะไรต้องการสิ่งใดทำไมถึงทำตัวเหมือนกับ เป็นคนบ้า อย่างเงี้ย เสร็จแล้วนะคะ น้องชายเนี่ย ก็เลย บอกพี่ชายว่า ตนเองเนี่ยปรารถนาพระจันทร์นะคะ ปรารถนากระต่ายที่อยู่ในพระจันทร์นั่นแหละ ทีนี้ นะคะ พี่ชายก็เลยบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก จะมาร้องเอากระต่ายที่อยู่ในพระจันทร์ น้องชายก็เลยตอบ พี่ชายนะพี่ชายสอนว่าเนี่ย ว่า คนที่มาร้องไห้ ปรารถนาสิ่งที่ไม่น่าเป็นไปได้เนี่ยมันไม่เหมือนคนที่เป็นบ้าไปแล้ว ทีนี้น้องชายก็เลย บอกพี่ชายว่าเนี่ยพี่ชายสอนคนอื่นอย่างไรเนี่ยก็ต้องสอนตัวเองด้วย เพราะว่าตนเองน่ะ เศร้าโศกนอนซึม เพราะ คิดถึง บุตรที่ตายไป ฉะนั้นเนี่ยน้องชายก็เลยสอนนะคะสอนพี่ชายแล้วว่าคนทั้งหลายเนี่ย ที่บอกว่ามนุษย์หรืออมนุษย์นะคะไม่พึงได้ตามปรารถนาว่าบุตรของเราที่เกิดมาแล้วจงอย่าตาย จริงๆเนี่ยมันเป็นกรรมจริงๆนะคะคนเราที่จะตายเนี่ยยังไงก็ต้องตาย พูดถึง ลูกศิษย์อีกนั่นแหละค่ะเมื่อหลายปีที่แล้วอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะเขาท้องประมาณ8เดือนยังไม่ทันคลอดเลย ท้องลูกคนแรกเนี่ยก็ประมาณ8เดือนก็แท้งในขณะที่8เดือนใกล้จะ9เดือนจะคลอดนะคะแต่ก็แท้งไป พอท้องคนที่2อีกนะคะ ก็บอกอาจารย์ว่าเนี่ยตั้งท้องอีกแล้วเคยแท้งไม่รู้ว่าจะแท้งอีกหรือเปล่าอาจารย์ก็เลยให้สวดมนต์ภาวนา บ่อยๆและอธิษฐานจิต แล้วก็ห้ามเขาอย่ายกของหนักอาจารย์ก็บอกเขาไว้นะคะ เสร็จแล้วปรากฏว่าไม่นาน จากนั้นไม่นานพอประมาณ7เดือนที่7เดือนที่8ได้ยินข่าวว่าเขาไปยกร้านเขาเป็นบ้านเขาเป็นร้านขายของไงคะ มีลูกค้ามาซื้อน้ำตาลเขายกถุงน้ำตาลกิหนักกิโลหนึ่ง2ถุง ด้านละข้างเท่านั้นแหละค่ะวันนั้นเขาแท้งบุตรเลย นะคะเขาแท้งบุตรเลยเนี่ยพอนึกถึงว่าเนี่ย เห็นพระราชโอรสที่บอกว่านะคะว่า มนุษย์หรืออมนุษย์เนี่ยไม่พึงได้ตามปรารถนาว่าขอบุตรของเราที่เกิดมาแล้วจงอย่าตายเลย สองสามีภรรยานั้นเนี่ยค่ะอยากมีลูกลูกคนที่หนึ่งก็แท้งไป ลูกคนที่สองอาจารย์บอกว่าทุกอย่างมันอยู่แต่กรรมเราทำกรรมอย่างไรมาเราก็ได้รับผลกรรมอย่างนั้นเอาเป็นว่าถ้าหากว่าเรามีคุณงามความดีเป็นผู้มีศีล รักษาศีลอาจ จะผ่านก็ได้อาจจะไม่เป็นอะไรอาจารย์ก็ให้กำลังใจแต่ผลสุดท้ายผ่านไม่ได้สิคะ พอผ่านไม่ได้วันเข้าโรงพยาบาลแท้งแล้วเข้าโรงพยาบาล วัน คืนที่สองที่สามตัวเขาเขียวลงเขียวลง ญาติเขาก็โทรมาหาอาจารย์สมัยนั้นอาจารย์น่าจะอยู่ที่ตราดหรือไงไม่รู้จำไม่ได้นานแล้วนะคะ อาจารย์อยู่ที่ตราดอาจารย์ก็เลย ก็บอกว่าอาจารย์ช่วยด้วยอาจารย์ก็ถามว่าช่วยทำไมล่ะ เขาบอกว่าเนี่ย น่าจะเป็นน้องสาวน้องสาวเขาแท้งลูก ที่เคยบอกอาจารย์ไว้ แล้วตอนนี้นอนอยู่โรงพยาบาลแล้วก็ตัวเขียวลงเขียวลงแล้วน้องสาวก็เพ้อบอกว่าลูกมานั่งอยู่ตรงเนี้ยข้างๆ จะพาแม่ไปด้วย เนี่ยพากันผูกแขนผูกอะไรไว้ก็ไม่อยู่เนี่ยแล้วก็ตัวเขียวลงเนี่ยจะไม่หายใจใส่ออกซิเจนอยู่เขาก็บอกอาจารย์อย่างนี้ อาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้างั้นน่ะเปิดโทรศัพท์เสียงดังๆเปิดโทรศัพท์เสียงดังๆให้เขาได้ยินด้วย แล้วอาจารย์ก็สวดบทกรณีนะคะอาจารย์ก็บอกว่าให้เขาเนี่ยไปหาได้สายสิญจน์มาแล้วก็มาผูกแขนอาจารย์นึกถึงแม่มาลัยของอาจารย์สมัยก่อนๆนะคะเวลาที่แม่เรียกขวัญให้เนี่ยมันมีพลังมาจริงๆนะคะตอนนั้นอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงในเมื่อ มันไม่รู้เรื่องจริงๆมันก็เลยต้องอุปโลกตัวเองขึ้นมานึกออกไหมคะ นึกแล้วก็เลยแผ่เมตตาไปอาจารย์ก็เลยพูด อาจารย์ก็ไม่ได้เห็นเด็กนั่นหรอกแต่เขาบอกว่า แม่เขา น้องสะใภ้เขาเนี่ย บอกว่าเห็นเด็กมาจะเอาเขาไปด้วยพอพูดเสร็จแล้วไม่นานก็ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจนอนอยู่ในโรงพยาบาล อาจารย์ก็เลยบอกเขาว่าถ้าอย่างนั้นเปิดสายโทรศัพท์อาจารย์ก็แผ่เมตตาอุทิศบุญนะด้วยอานุภาพแห่งบุญที่ข้าพเจ้าทำมานี้อาจารย์ก็ตั้งจิตอธิษฐานไปเลยเป็นสัจจะไปเลยขออุทิศให้เด็กนี้แล้วก็ให้ไปสู่สุคติอย่าได้มากวนกันแล้วอาจารย์ก็สวดบทกรณีผ่านโทรศัพท์นั้นไปนะคะแล้วก็ให้เขาผูกแขนให้ทางนู้นเพราะว่าอาจารย์ลงไปคงไม่ทันหรอก แล้วปรากฏว่าโชคดีมากค่ะ อาจารย์ทำก็ไม่ถึงกับมั่วนะคะแต่ตั้งจิตจริงๆนะเขาก็รอดได้ <laughs> เขาก็รอดได้เขาก็ออกจากโรงพยาบาล นะคะเขาก็โทรมาบอกอาจารย์เนี่ยพอมาถึงตรงนี้อาจารย์ถึงได้บอกว่าเนี่ย จริงๆเนี่ยคนเรานะคะ ไม่ปรารถนาให้บุตรตายหรอกเพราะว่ามันทุกข์มันไม่อยากคิดถึงกันแต่ถ้าความตายมาถึงแล้วขอร้องยังไงก็ขอไม่ได้นะคะ แล้วก็มีนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ก็ตามกษัตริย์นะคะกษัตริย์หรือว่า ข้าบดีผู้มีทรัพย์มากมายมหาศาลมีข้าวเปลือกนะคะมีข้าวเปลือกมากจะไม่ทรงชราจะไม่สวรรคต ไม่มีเลยเห็นไหมคะไม่มีเลยคนเราเนี่ย จะเป็นใครก็ตามยังไงก็ต้องแก่นะคะยังไงก็ต้องแก่เมื่อแก่แล้วก็ต้องเจ็บเมื่อเจ็บแล้วก็ต้องตาย อาจารย์นั่งอยู่อย่างเงี้ยเห็นหน้าอาจารย์ชัดไหมคะหรือว่ามันมืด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 อาจารย์ก็มองหน้าตัวเองมืดมืดอยู่นะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไม่ต้องเห็นหน้าอาจารย์ชัดก็ได้เห็นลำไรลำไรก็ได้นะคะ กษัตริย์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์หรือพราหมณ์หรือคนปฏิบัติธรรมนะคะเป็นพวกแพทย์ก็คือ พ่อค้าวานิช ศูทรก็คือคนใช้ นะคะคนใช้คนจันทานคนขอทานคนยากจนคนลำบาก หรือว่าคนเทอยากเยื่อเนี่ยค่ะจะไม่แก่ และไม่ตายนะคะเพราะชาติของตนไม่มีเลยฉะนั้นเนี่ยค่ะใครก็ตามที่เกิดมาในโลกนี้ยังไงก็ต้องตายเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่ตายฉะนั้นต้องพิจารณาทุกวันนะคะ พระพุทธเจ้าของเราให้พิจารณาเป็นอภินหปัจจเวกขณะทุกวัน ชราธัมโมหิเรามีความแก่เป็นธรรมดา ชรังอนาตีตาเราจะไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ นะคะ มรณะธัมโมหิเรามีความตายเป็นธรรมดามรณังอนาตีตาเราจะไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ต้องพิจารณาทุกวัน ฉะนั้นถ้าเราพิจารณาอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวันจิตของเราก็จะเข้มแข็งเองเหมือนเมื่อคืนเนี้ยอาจารย์ออกพระสูตรที่พระศาสดาทรงอุปมา นะคะอุปมาบุคคลที่ปฏิบัติธรรมเนี่ย เหมือนกับ นายช่างไม้ที่จับด้ามของมีดช่างไม้นะคะจับทุกๆวันด้ามมีดก็สึกไปฉันใดก็เหมือนกันผู้ที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยค่ะถ้าทำอยู่ทุกวันนะคะก็ไม่รู้หรอกว่ากิเลสเนี่ยหมดไปวันละประมาณเท่าไหร่แต่ที่แน่ๆก็คือรู้ว่ากิเลสของเราสิ้นไปสิ้นไปฉันใดฉันนั้นนะคะถ้าเราพิจารณาทุกวันว่าเราจะมีความตายเป็นธรรมดาเราจะไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเราจะไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ เราพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวัน นะคะก็จะทำให้ เราเนี่ยค่ะมีกิเลสลดลงลดลงจากการที่เราเคยกลัวตายเราก็จะไม่กลัวตายนะคะแต่บางคนนะคะหลายคนนะอาจจะบอกว่า ไม่กลัวหรอกความตายแต่จริงๆแล้ว ท่านอย่าเพิ่งพูดนะคะบุคคลที่ไม่กลัวตายจริงๆนะคะต้องเป็นพระอริยะและเป็นพระอรหันต์ด้วยนะคะถึงจะไม่เป็นพระอริยะเป็นพระอรหันต์นะคะที่จะไม่กลัวตายนอกนั้นสัตว์ที่ยังเป็นปุถุชนอยู่ยังไงก็ต้องกลัวตาย ทีนี้เรามาดูว่าทำไมถึงยังกลัวเพราะว่า สัตว์เหล่านั้นยังมีโมหะจิตอยู่นะคะยังมีโมหะจิตอยู่ฉะนั้นเนี่ยค่ะเรามาสังเกตว่าเรามีโมหะจิตกันตอนไหน มาสังเกตว่าเวลาที่เราเจออารมณ์ที่ไม่น่าชอบใจ ไม่น่ารักใครไม่น่าปรารถนาเจอคนนู้นด่าคนนี้ว่าหรือ เรามีเหตุการณ์ในชีวิตที่ไม่สมปรารถนาแล้วเราสะดุ้งเราหวาดผวา และเราบ่นเพ้อลำพัน นั่นแหละค่ะคืออาการกลัวตายล่ะค่ะ นะคะทำไมถึงบอกว่านั่นคืออาการกลัวตายล่ะเพราะว่าถ้าคนหนักแน่นมั่นคงจริงๆจะไม่บ่นเพ้อลำพันถ้าคนนะคะ ไม่มีโมหะจริงๆจะไม่สะดุ้งผวาจะไม่เสียใจจะไม่ผิดหวัง แต่คนที่ยังเสียใจ ยังผิดหวัง ถือว่ายังไม่หนักแน่นมั่นคงนะคะถือว่ายังมีโมหะจิตอยู่ ด้วยอาการเพียงเท่านี้ยังบ่นเพ้อล่ำไหลแล้วถ้าใกล้จะตายจะเป็นซะขนาดไหน <laughs> เอาอย่างนี้นะคะต้องคิดอย่างนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่อาจารย์สอนตัวเองนะคะ เวลาที่อาจารย์เป็นคนเพ้อล่ำไหลจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่มีลูกศิษย์เลยเนี่ยอาจารย์จะไม่เมื่อยปากเลยค่ะอาจารย์จะอยู่อย่างดีมีความสุขมากๆเลย แต่เพราะว่าการที่เรามาเนี่ยมาสร้างสำนักแล้วมีลูกศิษย์เนี่ยอาจารย์จำเป็นที่จะต้องพูดและเวลาพูดทุกครั้งอาจารย์จะมนสิการ ทำไมต้องมนสิการถ้าไม่มนสิการจะมีโมหะจิตค่ะ มีโมหะจิตคืออะไรโมหะจิตเนี่ยก็คือว่า มันจะมีภาวะที่ไม่ชอบใจไม่ยินดีไม่น่ารักไม่ต้องการสิ่งนี้ไม่ต้องการสิ่งนี้ อาการไม่ชอบใจไม่ยินดีนะคะในการกระทำของบุคคลต่างๆที่เกิดขึ้นมาแล้วเราเห็นมันกระทบเข้ามาเนี่ย อาการนี้เป็นอาการของโมหะจิตนะคะ ฉะนั้นถ้าหากว่าเราเนี่ยยังไม่ทันตายใครทำอะไรก็โมโหใครทำอะไรก็ล่ำไรใครทำอะไรก็บ่นใครทำอะไรก็พูดมากนะคะแสดงว่า เราเนี่ย ถือว่า ยังอ่อนแอ ยังหวั่นไหวยังไม่เข้มแข็งด้วยเหตุนี้นะคะถ้าหากว่าถึงเวลาใกล้จะตายมันจะขนาดไหนคิดเอา ขนาดยังไม่ทันตายก็ยังหวั่นไหว ก็ยังล่ำไรก็ยังบ่นเพ้อแล้ว ฉะนั้นนะคะเวลาใครบอกว่าไม่กลัวตายไม่กลัวตายอาจารย์ไม่เชื่อ อาจารย์จะเชื่อว่าคนที่ไม่กลัวตายคือพระอริยบุคคล นะคะพระอริยบุคคลจะไม่กลัวตายเพราะว่าพระอริยบุคคลนั้นจะกำหนดรู้ได้โดยเฉพาะพระอรหันต์นี่จะไม่สะดุ้งเลยเพราะไม่มีโมหะ นะคะด้วยเหตุนี้เนี่ยบุคคลที่ไม่กลัวตายจริงๆก็คือบุคคลที่สามารถมีจิตตั้งมั่นที่เป็นปัจจุบันอารมณ์แล้วเราต้องฝึกนะคะ เราต้องฝึกเราต้องสอนตัวเองว่าเนี่ยขนาดเราเป็นแค่เนี้ยเราจังกลัวพลัดพรากกลัวไม่ได้อยู่ด้วยกัน <laughs> กลัวไม่ได้เห็นหน้ากันนะแค่นี้เนี่ย เอาเหอะเนี่ยขนาดยังมีชีวิตอยู่ยังกลัวแค่นี้ถ้าตายจะเป็นยังไงคิดดูนะคะว่าถ้าเวลาจะตายจากโลกนี้จะสะดุ้งแค่ไหนนั่นแหละค่ะคือคนที่ยังไม่ได้ฝึกจิตอย่างมั่นคงคือคนที่ยังไม่อบรมตัวเอง นะคะถึงจะเรียนธรรมะมามากมายแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าหากว่าปัจจุบันที่เรายังเป็นคนสะดุ้งยังเป็นคนหวั่นไหวอยู่ธรรมะที่เรียนมาก็ไม่ได้ประโยชน์ฉะนั้นนะคะทุกๆวันเราต้องพิจารณาว่าเราจะมีความตายเป็นธรรมดา เราจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ เราจะมีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเราจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ เราจะมีความแก่เป็นธรรมดาเราจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ต้องพิจารณาทุกวัน และให้พิจารณาอยู่สม่ำเสมอด้วยนะคะ สมมุติตื่นเช้าขึ้นมาลืมตาเลยเราก็นึกว่าพระพุทธเจ้าสอนว่าไงนะถามตัวเองนะคะ อ๋อพระพุทธเจ้าสอนว่าให้เราพิจารณาว่าเราจะมีความแก่เป็นธรรมดาท่านก็นั่งนิ่งๆสูดลมหายใจเข้าเราจะมีความแก่เป็นธรรมดาจะไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้เราจะมีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเราจะไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้เราจะมีความตายเป็นธรรมดา เราจะไม่ล่วงพ้นความตายไปได้พอพิจารณาอย่างนี้แล้วทำอะไรก็ตามก็พยายามนึกให้ได้อยู่บ่อยๆนะคะสลับกันไปกับการมีสติสัมปชัญญะ ในชีวิตของเรา นะคะในทุกๆวันก็จะทำให้เราเนี่ยค่ะมีกิเลสลดลงไปลดลงไปลดลงไปเรื่อยๆเหมือนที่พระศาสดาอุปมา ว่า ด้ามมีดของช่างนะคะที่ใช้ทุกวันทุกวันเนี่ยไม่รู้ว่าสึกไปเมื่อไหร่สึกไปวันละเท่าไหร่แต่ที่แน่นอนรู้ว่ามันสึกไปเหมือนกันถ้าเราปฏิบัติธรรมนะคะมีสติอยู่สม่ำเสมอนำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาใช้อยู่สม่ำเสมอกิเลสในจิตของเราก็จะค่อยๆลดลงลดลงความเล่าร้อนความกังวลกระวายใจ นะคะก็จะค่อยๆหายไปจากใจของเรา นะ ฉะนั้นเนี่ยค่ะ พระเจ้าวาสุเทพนะคะตรัสว่าเนี่ยเธอดับความกระวนกระวายทั้งปวงของเราผู้เร่าร้อนอยู่ให้กระหายเหมือนบุคคลดับไฟที่ราด น้ำด้วยน้ำนั้นฉะนั้นเธอบรรเทาความโศกถึงบุตรของเราผู้ถูกความโศกครอบงำได้ถอนขึ้นแล้วหนอซึ่งลูกศรคือความโศกอันเสียบแทงแล้วที่หทัยของเราเราเป็นผู้มีลูกศรคือความโศกอันถอนขึ้นแล้วเป็นผู้เย็นสงบแล้วเราจะไม่เศร้าโศกไม่ร้องไห้อีกเพราะได้ฟังคำของเธอชนเหล่าใดผู้มีปัญญาผู้อนุเคราะห์กันและกันชนเหล่านั้นย่อมทำอย่างนี้ย่อมยังกันและกันให้หายโศกเหมือนเจ้าชายคตะยังพระเชษฐาให้หายโศกฉะนั้น เห็นไหมคะพวกเราก็เหมือนกันนะตอนนี้ที่อาจารย์ออกอากาศทุกวันทุกวันนี่นะคะอาจารย์ก็ยังความโศกให้หายจากจิตของท่านท่านใดที่มีความโศกเมื่อได้ฟังนะคะอาจารย์แล้วก็ไปนั่งพิจารณาเราอย่าไปเศร้าสร้อยกับ อะไรที่ทำให้เรากังวลหรือกลัว โควิดก็ไม่ต้องกลัวดื่มน้ำอุ่นวันละ3แก้วอาจารย์ยังเอาน้ำร้อนนะคะมาซด เป่าซดเป่าซดลิ้นพองไปหมดเลย <laughs> นะคะเป่าน้ำร้อนซดแล้วคอมันก็โล่งนะคะคอมันก็โล่งมันก็จะหายใจโล่งขึ้นแล้วก่อนที่เวลาที่ออกอากาศตอนหัวค่ำเสร็จนะคะอาจารย์ก็พาทุกคนเนี่ยทำโยคะด้วย นะทำโยคะเนี่ยอาจารย์ไม่ได้ทำมา 2-3 วันเนี่ย <laughs> เหนื่อยก็เลยให้พวกแต่อัดคลิปไว้ให้ทุกคนก็ทำเองแล้วก็เวลาที่ก่อนที่จะบรรยายทำเราก็นั่งพากันสวดสาธยายนั่งสมาธิแล้วแผ่เมตตาให้กับเหล่าสรรพสัตว์ทั้งปวงนะคะตอนกลางวันพวกเราที่อยู่ในสำนักนี่ก็มาสร้างห้องน้ำนะคะไว้ให้กับผู้ปฏิบัติธรรมและยังจะสร้าง อะไรอีกมากมายเลยนะคะหลังจากสร้างห้องน้ำเสร็จก็จะสร้างเรือนว่างพอสร้างเรือนว่างก็จะสร้างศาลาสร้างโรงครัว ก็คาดว่าหลายเดือนนะคะ 5-6 เดือนนู่นแหละค่ะกว่าจะสร้างเสร็จในแต่ละทุกอย่างแล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่ เมื่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์ก็จะจัดปฏิบัติคืออาจารย์จะไม่ได้สร้างที่แบบว่า ราคาแพงหรูหรามากเพราะว่า พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยนะคะพระองค์จะสอนว่านู่นโคนไม้นู่นเรือนว่าง พระองค์จะสอนให้เราเป็นผู้ ประหยัด ไม่ได้สอนให้เราฟุ้งเฟ้อหรือเอาของดีๆเด่นๆเอา โดยเฉพาะถ้าใครนะได้ประสบการณ์จากการเป็นเจ้าสำนักเนี่ยจะรู้เลยว่าถ้าเรามัวยุ่งแต่กับการก่อสร้างมากจะทำให้ไม่ได้ปฏิบัติธรรม อย่างที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์พาทุกคนปฏิบัติทุกคน จะเข้าใจจะได้สมาธิมากนะคะแต่เนี่ยอาจารย์ยังสบายใจว่า ครูรัตนห้าทั้งหลายที่พามาทำงานเนี่ยยังเป็นผู้ที่สามารถมีสติอยู่ที่กายเหมือนเต่าหดหัวอยู่ในกระดองก็ปลอดภัยได้เร็ว คือรักษาจิตได้ง่ายนะคะ รักษาจิตได้ง่ายแล้วก็เป็นคนรู้ว่าสติคืออะไรก็หายห่วงเพราะว่าจริงๆแล้ว ร่างกายของพวกเราเนี่ยค่ะถ้านั่งพิจารณาทุกทุกวันเราจะรู้เลยว่าเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไร จิตเนี่ยนะคะก็ว่างเปล่าไม่มีรูปร่างตัวตน เหมือนจะรู้เรื่องแต่จริงๆก็ไม่รู้เรื่องถ้าเราเจอความจริงเราจะเข้าใจคำของพระศาสดาเลยที่พระองค์ทรงตรัสว่านั่นไม่ใช่ของเธอเห็นไหมคะรูปไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียเวทนาความสุขความทุกข์ความเฉยๆไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย สัญญาความทรงจำไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียสังขารความคิดปรุงแต่งไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย วิญญาณไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียเป็นถ้อยคำที่ไพเราะมากนะคะอาจารย์ชอบท่องขึ้นใจเลย บางพระสูตรพระศาสดาก็จะตรัสว่าจักขุนะคะคือตาไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย หูไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย จมูกไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียอาจารย์แปลเป็นภาษาไทยนะคะถ้าเป็นบาลีก็ฆานะไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย ลิ้นไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียกายไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียพระศาสดาจะตรัสอย่างนี้เป็นถ้อยคำที่จริงเป็นถ้อยคำที่ไพเราะมากๆเลยแต่ถ้าใครนะคะไม่รู้วิธีการฝึกจิตเนี่ยก็จะละมันไม่เป็น นะคะก็จะละมันไม่เป็นแต่ถ้าใครรู้วิธีการฝึกจิตรักษาจิตแล้วเนี่ยค่ะแล้วอยู่กับความสงบง่ายก็จะสามารถละมันได้นะคะงั้นน่าสงสารชาวโลกที่เขาไม่เข้าใจ อาจารย์ก็จะรีบสร้างสถานที่นี้ให้เสร็จไวๆไม่ต้องดีมากเอาใช้ได้นะคะใช้ได้แล้วก็ทำกิจที่สำคัญคือเร่งปฏิบัติให้ได้เร่งให้ทุกคนทั้งหลายคาดว่าเมื่ออาจารย์สร้างเสร็จโควิดคงจะหายไปนะคะเมื่อโควิดหายไปแล้วก็จะเป็นสถานที่ให้คนทั้งหลายได้มาใช้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายมีหลักสูตรระยะสั้นหลักสูตรระยะยาวนะคะที่อาจารย์ค้นคว้าไว้ค่ะ ก็ขอเชิญทุกคนทุกท่านนะคะได้ร่วมกุศลในการซื้อที่ดินในครั้งนี้ ถวายเป็นพุทธบูชานะคะได้ร่วมสร้างวัตถุถาวร ไว้ในแผ่นดินผืนนี้เพื่อที่จะให้แผ่นดินผืนนี้เป็นสถานที่เรียนที่ศึกษาคำของพระพุทธเจ้าเอาละค่ะเวลาจะหมดแล้วจะ 6 โมงเย็นแล้วเดี๋ยวอาจารย์ต้องรีบกลับแล้วเพราะเดี๋ยวสมาชิกทั้งหลายก็จะได้พากันสวดมนต์ทำวัดเย็นนะคะสาธยายธรรมแล้วก็ช่วง 2 ทุ่มอาจารย์ก็จะได้ออกอากาศอีกครั้งหนึ่ง บุญนะคะบุญในการออกอากาศในทุกๆวันในช่วงนี้ พระไตรปิฎกที่มา จาก คำพูดนะคะพระธรรมนี้มาจากพระไตรปิฎกเล่มที่26เปตวัตถุเนี่ยนะคะก็เป็นการอุทิศบุญให้กับเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายนะคะให้ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ให้เหล่าเปรตเหล่าเทวดาเหล่าพญายมทูตหมู่ทูตเทพบุตรเทพธิดาทุกตัวตนตลอดทั้งนะคะปู่ย่าตายายครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลายบิดามารดาเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงนะคะให้ได้มีส่วนแห่งกุศลในการให้ธรรมะเป็นทานนี้ท่านทั้งหลายท่านเหล่าใดนะคะต้องการที่จะ อุทิศบุญให้ธรรมะเป็นทานเหมือนอย่างอาจารย์ก็กดไลค์กดแชร์ไปเรื่อยๆนะคะ ลาค่ะวันนี้ ท่านเหล่าใดถึงทุกข์จงพ้นจากทุกข์ท่านเหล่าใดถึงสุขขอให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปด้วยการอนุโมทนากุศลนี้และกดไลค์กดแชร์ต่อๆไปนะคะขอให้ท่านได้กระทำที่สิ้นสุดแห่งทุกข์โดยชอบค่ะ เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ในช่วง 2 ทุ่มนะคะลาทุกคนไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ